สวัสดีครับวันนี้ก็จะมี พระผงของหลวงพ่อคูณอีกรุ่นหนึ่งมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น แซยิดหกรอบเป็นพระสมเด็จแช่น้ำมนต์นะครับเป็นพระสมเด็จรุ่นแช่น้ำมนต์ จัดสร้างขึ้นใน เป็นการ ที่ระลึก ครบหกรอบอายุครบเจ็ดสิบสองปีของหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์พระสมเด็จจะมีพิมพ์พระสมเด็จแล้วก็พิมพ์พระปิตานะ เป็นปีสองห้าสามเจ็ด ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์พระสมเด็จนะครับแล้วก็จะมีฝังตะกุดทองคำหนึ่งดอกแล้วก็มีอักขระ รอบในส่วนของ กรอบ กรอบเส้นไหวนะครับด้านนอกนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ย ในส่วนของด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลวงพ่อคูณเป็นเอกลักษณ์เลยหลวงพ่อคูณนั่งยอง เดี๋ยวมาส่องดูกันครับรายละเอียดเป็นยังไง นี่ครับ ในส่วนของ เนื้อพระนี่ก็จะเป็น ออกสีน้ำตาลสีน้ำตาลก็มวลสารก็แล้วแต่มวลสารแก่อ่อนนะครับ ก็จะมีในส่วนของผงพุทธคุณ จะมองเห็นรอยรอยรอยอยู่ ผิวองค์พระอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของพิมพ์พระก็จะเป็น พิมพ์พระสมเด็จนั่งอยู่บนฐานสิงห์นะครับ นั่งอยู่บนฐานสิงห์แล้วก็จะฝังตะกุดทองคำหนึ่งดอก นะครับ แล้วก็จะมีกรอบหวายขั้นและด้านนอกกรอบหวายนี่ก็จะเป็น อักขระ เป็นอักขระรอบเลยนะครับ อักขระรอบเลย แล้วก็อันนี้ ในส่วนของด้านบนเนี่ยจะเขียนคำว่าหกรอบเห็นไหมครับ ด้านซ้ายกรอบกรอบด้านฝ่ามือด้านบนเนี่ยเขียนเลขหกแล้วก็ มุมขอบด้าน มุมขอบด้าน ด้านซ้ายเนี่ยจะเขียนคำว่ารอบ มุมขอบด้านขวานี่จะเขียนคำว่าหกเขียนเลขหก พิมพ์นี้อีกพิมพ์หนึ่งเป็นพิมพ์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มหา ดูกัน หากันเก็บสะสมค่อนข้างที่จะเริ่มเริ่มเริ่มที่จะยากแล้วครับไม่ค่อยเจอละที่สวยๆนะครับ เพราะว่า หลายๆชิ้นก็ผ่านการใช้มา ก็จะมีสึกมีก่อนมั่งก็เป็นเรื่องปกติของพระผงเลยครับ ด้านหลังก็จะเป็น เอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณเลยเป็นหลวงพ่อคูณนั่งยองมวนยา นะครับ ด้านบนจะเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ด้านล่างก็จะเขียนว่า วัดบ้านไร่ แล้วก็จะมีอักขระล้อมรอบเลย รุ่นนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับน่าน่าเก็บสะสม พิเศษเลยก็คือเนี่ยครับ พิมพ์บล็อกออกแบบมาก็สวย แถมยังมีตะกุด มีตะกุดทองคำอีกหนึ่งดอก ฝังอยู่ใต้ฐานสิงห์เห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็นตะกุดทองคำทองคำนะครับเน้นที่ทองคำทองคำของแท้เลย รุ่นนี้ครับ โอเคครับผม ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ด้านหลังก็จะเป็น หนังสือประกอบในส่วนของการสะสม ของรุ่นนี้หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเก่านะครับ เป็นหนังสือเก่า ก็ ใช้ในส่วนของการประกอบในส่วนของการเก็บสะสมและก็อ้างอิงครับ พิมพ์นี้ค่อนข้าง สวยเลยละครับค่อนข้างสวย น่าเก็บสะสม โอเคครับสวัสดีครับ